ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกและรีวิวอย่างละเอียดหนึ่งในรถซีดานที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในโลกนั่นก็คือ Toyota Corolla ปี 2027 รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อมาโดยตลอดในเรื่องความทนทานความคุ้มค่าและความสบายในการใช้งานประจำวันและสำหรับปี 2027 Toyota ได้นำพื้นฐานที่เชื่อถือได้นี้มาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกในรีวิวฉบับเต็มนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ประสบการณ์ภายในห้องโดยสารรวมถึงราคาและความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับ ดังนั้นนั่งสบายๆแล้วไปเริ่มกันได้เลย เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Corolla 2027 ดูทันสมัยมั่นใจและดูโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เคย Toyota ไม่ได้เปลี่ยนเอกลักษณ์ของ Corolla ไปทั้งหมดแต่เลือกที่จะปรับให้คมและชัดเจนขึ้น ส่วนหน้ารถคือจุดที่เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดที่สุดกระจังหน้ามีขนาดกว้างและบางลงทำให้ตัวรถดูเตี้ยและสปอร์ตมากขึ้น ทั้งนี้รูปแบบของกระจังหน้าจะแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อย โดยรุ่นที่เน้นความสปอร์ตจะได้โทนสีเข้มและลวดลายที่ดุดันกว่าไฟหน้า ถูกออกแบบให้เรียวและเฉียบคมขึ้นเชื่อมต่ออย่างลงตัวกับซุ้มล้อหน้าไฟหน้าแบบเลด เต็มรูปแบบเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ช่วยเพิ่มทั้งทัศนวิสัยในเวลากลางคืนและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้นช่วยเสริมให้ Corolla ดูแข็งแรงและโดดเด่นบนท้องถนนมองจากด้านข้างตัวรถยังคงรูปทรงที่เรียบลื่นและลู่ลมแต่มีเส้นสายตามแนวประตูที่ช่วยเพิ่มมิติและความเคลื่อนไหวเส้นหลังคาลาดเอียงอย่างนุ่มนวลไปทางด้านหลังทำให้รถดูสปอร์ตโดยไม่กระทบกับพื้นที่ศีรษะของผู้โดยสารตอนหลังล้ออัลลอยมีดีไซน์ใหม่สำหรับปี 2027 โดยรุ่นพื้นฐานจะได้ลวดลายที่เรียบง่ายและเน้นความประหยัดส่วนรุ่นสูงจะมาพร้อมล้อขนาดใหญ่และดูหรูหรามากขึ้นด้านท้ายรถไฟท้ายมีรูปทรงเรียวและกว้างขึ้น ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและกว้างขึ้นด้วยสายตากันชนหลังออกแบบให้ดูสะอาดตาและในรุ่นที่เน้นความสปอร์ตอาจมีดิฟฟิวเซอร์ล่างที่ดูดุดันยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ Corolla 2027 ให้ความรู้สึกพรีเมียมและประณีตมากขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ดูดีทั้งในฐานะรถใช้งานประจำวันและรถที่ดูโดดเด่นเมื่อจอดอยู่หน้าบ้านหรือขับขี่ในเมืองมันยังคงความเป็น Corolla เอาไว้แต่เป็น Corolla ที่เติบโตไปพร้อมกับผู้ใช้งาน ต่อกันที ตอนนี้มาพูดถึงภายในห้องโดยสารกันบ้างซึ่งถือเป็นจุดที่ Toyota Corolla ปี 2027 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ชัดเจนที่สุด เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงบรรยากาศที่ทันสมัยและเน้นเทคโนโลยีมากขึ้นการออกแบบแดชบอร์ดดูเรียบง่ายเป็นระเบียบและใช้งานได้สะดวกวัสดุภายในให้ความรู้สึกดีกว่ารุ่นก่อนๆโดยมีพื้นผิวแบบนุ่มในจุดสำคัญมากขึ้นแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นห้องโดยสารก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกประหยัดหรือราคาถูกซึ่งเป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญอย่างชัดเจน จุดเด่นของแดชบอร์ดคือหน้าจอ Infotainment ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่าย ระบบทำงานได้รวดเร็วและลื่นไหลมากขึ้นพร้อมกราฟิกที่สวยงามและเมนูที่ใช้งานง่ายการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่าง Apple CarPlay และ Android Auto มีมาให้เป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อยช่วยให้คุณเชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อใช้งานระบบนำทางฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังคงมีปุ่มและลูกบิดแบบกายภาพสำหรับฟังก์ชันสำคัญซึ่งหลายคนจะชื่นชอบเพราะช่วยให้ปรับการตั้งค่าต่างๆได้ง่ายและปลอดภัยขณะขับขี่ ชุดมาตรวัดได้รับการอัปเดตใหม่เช่นกัน โดยในรุ่นสูงจะมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโหมดการขับขี่และการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยเบาะนั่งของ Corolla 2027 ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายในการเดินทางไกลเบาะหน้ารองรับสรีระได้ดีและในรุ่นสูงอาจมีระบบปรับไฟฟ้าระบบอุ่นเบาะและวัสดุหุ้มเบาะคุณภาพสูงขึ้นพื้นที่เบาะหลังถือว่ากว้างขวางสำหรับรถซีดานขนาดคอมแพคมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่แม้ในการเดินทางไกล พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาอย่างใช้งานได้จริงมีที่วางแก้วช่องเก็บของที่แผงประตูและคอนโซลกลางอย่างเพียงพอพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถยังคงเป็นจุดแข็งของ Corolla ให้พื้นที่กว้างพอสำหรับของใช้ประจำวันกระเป๋าเดินทางหรือของช้อปปิ้งเบาะหลังสามารถพับลงได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของทำให้ Corolla มีความอเนกประสงค์เกินตัวเมื่อเทียบกับขนาดของรถ ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ยังคงเป็นจุดเด่นสำคัญ Toyota Corolla 2027 มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัยล่าสุดของ Toyota ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระ